สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรักวอลเลย์บอลที่ช่อง อ.นอกรั้ว Volleyball ช่องของเราจะค้นหาช้างเผือกจากยุวชน เยาวชนนำมาให้แฟนคลับได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อถึงคราวคัดตัวทีมชาติเยาวชนก็จะได้รู้จักกันแล้ว เช่นน้องเป็นคนจังหวัดอะไร เรียนอยู่ที่ไหน เล่นตำแหน่งอะไร ผลงานเป็นอย่างไร ที่สำคัญ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร น้องชมพู่ วรัทยา กางโสภา น้องเคยได้บีหลังถนัดซ้ายยอดเยี่ยมมาแล้ว น้องชมพู่เกิดวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2548 อายุ 19 ปี ส่วนสูง 181 เซนติเมตร เป็นสาวน้อยหน้ามนมาจากจังหวัดอุดรธานี น้องชมพู่เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันน้องกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต น้องเพิ่งได้แชมป์มหาวิทยาลัยมาหมาดๆที่ผ่านมานี่เอง แต่น้องเล่นเซตเตอร์สารพัดประโยชน์ มากๆ ทำได้ดีกับตำแหน่งบีหลังมาแล้ว หัวเสาก็ได้ และที่สำคัญถนัดซ้ายซะด้วย จุดเด่นของน้องชมพู่เป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงเพรียว ทักษะดีทั้งเกมรุก เกมรับ ตำแหน่งที่น้องเคยเล่นล่าสุดก็คือเซตเตอร์นะครับ ที่เล่นล่าสุดของในมหาวิทยาลัยถ้าคว้าแชมป์มาด้วย แต่ว่านะครับก่อนที่น้องจะเข้ามาอยู่โรงเรียนกีฬานครนนท์น้องก็เคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนอยู่แล้ว แต่มาตอนหลังน้องเปลี่ยนมาเล่นบีหลัง แฟนคลับบางคนอาจจะแปลกใจว่าน้องมีทักษะดีมากอยู่แล้วนะครับ ในตำแหน่งเซตเตอร์หายห่วงเลยนะครับ แต่น้องก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดU20 ในตำแหน่งบีหลังซะด้วย แสดงว่าทำได้ดีทั้ง 2 ตำแหน่ง ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องแล้วนะครับ ว่าจะเลือกตำแหน่งอะไร แต่ก็เป็นผลดีนะครับ เล่นได้ทั้ง 2 ตำแหน่ง ซึ่งโค้ชสามารถเอาไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆน้องก็เป็นเซตเตอร์ และเป็นเซตเตอร์มือหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนในวงการวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเยาวชน ฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจให้กับน้องชมพู่ด้วยนะครับสำหรับดาวรุ่งอนาคตไกลคนนี้ กลับมาเล่นเซตเตอร์อีกครั้งหนึ่งในรอบ 3 ปี แต่ก็เล่นบีหลังได้อยู่แล้วนะครับ ถนัดอยู่แล้ว แต่เป็นถนัดซ้ายซะด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ลองไปดูผลงานของน้องชมพู่กันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง
ไงสุดโอ้โหบอลสั้นครับโดนัท ชมพู่รัตยาจ่ายมากีกี้ยกสวยมาสับเลย แก้ตัวได้สำเร็จครับสำหรับ น้องเกวลินเชื้อเมืองพานครับกีกี้สาวสวยจากเชียงรายชลันทรตรงที่ครับนี่เยาวชนทีมชาติครับชลันทรตรงที่บอลแรกตั้งไงมากีกี้ครับกดยังอยู่ครับกีกี้ครับเกวลินเชื้อเมืองพาน 24-24 มาดิวกันใหม่ดิวกันใหม่โอ้โห บอลแรกเสิร์ฟมาเลยลอยโอ้สิงห์นาภาษาไม่ดีโอ้โหแบบชุติกรที่พิเศษฟรีบอลขึ้นมาธุรกิจบัณฑิตเก็บวรัตยาให้ อัมพาสนตุรัตน์ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้ยอัมพาสนตุรัตน์ครั้งเดียวได้เลยครับ 26-24 โอ้สุดๆครับอัมพาสนตุรัตน์ แหวนวิทยา3 เมตร นายธัญวัฒน์ศรีโซ่ ชมพู่รัตยาให้อัมพาปั่นยังอยู่ครับอัมพาสนตุรัตน์ ธัญพรนะประคองข้ามอย่างเดียวแล้วตัวนี้วรัตยาให้บอลสั้นโดนัทครับแม่ สับหาย ยกขึ้นมาน้องหญิงนายธัญพรปั่นแดนกลางยังมีน้องเอ๋ยครับกัญญารัตน์ ยกไปหัวเสาอัมพาสนตุรัตน์อีกแล้วโอ้โห บอลแรกเปิดสวยครับกาฟิลอัมพาเล่นหยอดนายธัญพรครับประคองได้และขอเล่นเองสับขวาติดบล็อกอีกแล้ว ธัญพรสีโซ่ ได้อยู่ครับดีมกันที่มาเอกประชาไหลหลังมาโดนัทตบติดบล็อกบล็อกเอาไปโอ้โหน่าเสียดายเหลือเกินนะแต้มนี้สำคัญด้วยนะและเป็นทางด้านธุรกิจบัณฑิตครับได้8 championship point บอลได้เก็บสวยแหวนลิจิสยาและกดสินยาบาสังรองขึ้นมาใหม่เกวลินให้3 เมตรนายชัยบอลตบติดบล็อกเรียบร้อยครับ และธุรกิจบัณฑิตครับเป็นแชมป์ ชนะไปด้วยสกอร์ 25-16 ในเซตที่ 3 3-0 เซต
วัทยากลางโสภาผู้เล่นมือเซตนะครับจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตหลังจากลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เอาชนะมอรังสิตไป3-0เซตคว้าแชมป์เป็นสมัยแรกสวัสดีน้องชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในผลงานของเราแล้วพี่มี่ทีมเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ทีมเวิร์กดีมากค่ะ เพราะว่าหน้าบล็อกเราใหญ่เราได้เปรียบของเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะตัวเล็กกว่าแล้วเราก็ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นค่ะ เพราะว่าหน้าบล็อกดีส่วนรับก็ถูกค่ะ
คิดว่าการได้เซตที่2มันเป็นสิ่งสำคัญไหมที่ทำให้เราปิดชัยชนะในวันนี้ได้
สิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเขาได้เซตที่2ไปก็ทำให้เขาฮึดขึ้นมาทำให้เราจะเล่นยากขึ้นค่ะ
ครับ พูดถึงความภาคภูมิใจในตำแหน่งชนะเลิศให้ฟังนิดนึงครับ
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเล่นมือเซตเป็นปีแรก แล้วก็ เคยเล่นมาค่ะ แต่ว่าหยุดเล่นไป3 ปีแล้วแล้วกลับมาเล่นใหม่แล้วซ้อมไม่ถึงเดือนค่ะ มาเล่นก็ภูมิใจที่ได้แชมป์
อาจารย์สุวรรณกับพี่ๆในทีมให้กำลังใจยังไงครับในช่วงที่ต้องเล่นมือเซตตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเนี่ยครับแล้วก็ไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวออกเลย
ให้กำลังใจแบบว่าให้พี่เขาช่วยหน่อย เพราะว่าหนูไม่ใช่ตัวเซตให้ช่วยแบบว่า entertain แบบว่าเล่นช่วยน้องหน่อยเพราะน้องก็ไม่ใช่ตัวเซตมาก่อนอะไรประมาณนี้
สุดท้ายครับพี่ให้พูดอะไรก็ได้เพื่อเป็นการปิดการแข่งขันของธุรกิจทีมหญิงอย่างเป็นทางการ แล้วก็อยากขอบคุณใครเชิญเลยครับ
อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเล่น แล้วก็โค้ชที่คอยด่าคอยว่า แล้วก็ซ้อมพวกเราอย่างดีมาตลอดค่ะ
ครับผมขอบคุณและขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่ปีหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับผลงานของน้องชมพู่วรัทยา กางโสภา เซตเตอร์ทรงยุโรปสูงถึง 181 เซนติเมตร ทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่เข้ามากดติดตามพวกเราแล้ว พวกเราก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานรวยรวยเฮงๆ กันทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ